สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพบกับคลิป เพาะถั่วงอกไว้กินนะครับวันนี้ผมเคาะถั่วงอกเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือใส่เผอนะครับพี่น้องครับเพาะเองนะครับ เพาะได้ประมาณ 3-4-5 วันนะครับนี่ ผลงานนะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับพี่น้องนี่ โอ้โตสวยมากครับพี่น้อง นี่5 วันนะครับพี่น้องครับเนี่ย ข้างล่างก็เอากระดาษทิชชู่นะครับรองใส่ตะกร้านะครับแล้วก็ เอากระดาษทิชชู่ก็ได้นะครับนี่ผมเอาผ้านะครับนี่กระดาษทิชชู่ใส่อันแรกนะครับ นี่เราก็เก็บออกนะครับ เอาใส่ผ้าไว้นะครับนี่ผ้าปิดไว้อย่างนี้แหละนะครับพี่น้องครับ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับพี่น้องครับ 3-4-5 วันก็จะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับง่ายมากเลยครับ โอ้สุดยอดมากครับสวยครับถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้องครับ สำหรับใครๆที่จะใช้กินเองนะครับพี่น้อง ไม่ต้องซื้อนะครับโอ้นี่เยอะนะครับ สุดยอดมากครับพี่น้องครับหากชอบก็กดไลค์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ทำให้ดูนะครับคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ